ได้ยินมาว่าหลินเฉียนแห่งตระกูลหลินได้ปลุกจิตยุทธและทะลวงเข้าสู่ชั้นวิญญาณแล้ว นางกลายเป็นศิษย์ฝ่ายในของนิกายเฮาเย่เลยนะ
นางเพิ่งจะทะลวงได้เอง ตระกูลกู้ของข้ากู้ยานเข้าชั้นวิญญาณตั้งแต่ครึ่งปีก่อนแล้ว จะทะลวงเข้าสู่ชั้นวิญญาณเมื่อไหร่ก็ไม่สำคัญหรอก ตระกูลหวินของข้าหวินเจียงเป็นขั้นวิญญาณที่สองแล้ว
จริงด้วย หลินเฉียนจากตระกูลหลินแข็งแกร่งขึ้นมากหลังเข้าสู่ชั้นวิญญาณ ผู้ว่าการเมืองจัดงานประลองขึ้นมา ตระกูลหลินของข้าคงโชว์ผลงานได้ดีแน่
มีเพียงเจ้าหญิงหน้าหลานเฟิงของผู้ว่าการเมืองเท่านั้นที่จะสู้ได้
หวินเจียงเป็นขั้นวิญญาณที่สองแล้วหรอ เขาเก่งจริงๆ
พอเถอะ พวกเจ้าชวนข้ามาที่นี่เพื่อฟังเรื่องไร้สาระพวกนี้งั้นเหรอ
เปล่าเลย ข้าชวนพวกเจ้ามาเพราะมีข่าวจะบอก รัฐบาลเมืองจะจัดงานประลองหลังสิ้นปีนี้ ไม่ได้จำกัดแค่รัฐบาลเมืองหรือศิษย์ของสามตระกูลใหญ่เท่านั้น นักสู้เก่งๆคนอื่นก็เข้าร่วมได้ ฉิวหลาน เจ้าเข้าใจใช่ไหมว่าข้าหมายถึงอะไร ได้ข่าวว่าเจ้าขยะจากตระกูลหลินเก่งขึ้น แถมยังทำร้ายหลินยุนด้วย ข้าคิดว่าเจ้าขยะนั้นก็คงจะเข้าร่วมสินะ เจ้าหมายความว่าไงกู่ซง ตระกูลหลินของข้ามีศิษย์ยอดฝีมือมากมาย ไม่ต้องส่งขยะไปหรอกนะ <laughs> ข้าว่ามันไม่เหมาะนะ ที่จะเรียกคุณชายของเจ้าว่าขยะ
ทำไมล่ะ ขยะก็คือขยะ แถมตำแหน่งคุณชายของเขาก็จะกลายเป็นของข้าในไม่ช้า ดูนั่นสิ ช่างเป็นชายหนุ่มที่มีชีวิตชีวาจริง ข้าว่าคงเป็นศิษย์จากตระกูลใหญ่มากกว่าที่เพิ่งกลับมาจากการฝึก
ข้ามาถึงที่นี่แล้ว
ฮ่าฮ่าข้ารู้ว่าเขาเป็นใคร นั่นมันคุณชายหลินเฟิงไม่ใช่เหรอ ช่างบังเอิญจริงๆ พวกเรากำลังรวมตัวกันอยู่ข้างบนนี่ มานั่งด้วยกันไหม หลินอยู่ ขอบใจสำหรับคำเชิญ ข้ากำลังจะขึ้นไป
เดี๋ยวหลินเฟิงที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า กลับบ้านไปซะ
เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงมาสั่งข้า ดี นั่นแหละสปิริตของคุณชายตระกูลหลิน เจ้าก็แค่อยากก่อเรื่องเท่านั้นแหละ เจ้าขยะไร้ยางอายยังกล้าขึ้นมาที่นี่อีก <laughs> ฮ่าฮ่าหลินอยู่ อย่าลืมสิ ถึงหลินเฟิงจะเป็นขยะ แต่เขาก็ยังเป็นคุณชายของตระกูลหลิน ข้านั่งตรงนี้ได้ไหม
ไม่มีทางเฟ้ย
นี่มันหมายความว่ายังไง เจ้าก็ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เจ้าขยะไม่มีสิทธิ์นั่งกับพวกข้า งั้นเจ้าก็แค่ล้อข้าเล่นสินะ แล้วไงล่ะ ไปให้พ้นซะ ขยะ ได้ งั้น
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ